วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหตุใดเราจึงไม่อาจปกครองทั่วหล้า เพราะเราได้สร้างกำแพงหนาๆ ที่แยกเรากับทั่วหล้าออกจากกันด้วยตนเอง การฝึกธรรมะบกพร่องลดน้อย สามารถทำลายอุปสรรค และหลอมรวมเป็นร่างเดียวกับทั่วหล้าได้ เดิมทีทั่วหล้าเป็นของทุกคน เมื่อเรามีแรงทำลายขีดจำกัดในใจ จะเปรียบเสมือนการทลายขอบเขตของขวดน้ำ ให้หยดน้ำโถมตัวลงสู่ท้องมหาสมุทร เมื่อนั้นเราจึงจะสัมผัสถึงพลังที่แท้จริง และความกว้างใหญ่อันไร้ขอบเขตได้ ทั่วหล้าในเวลานี้ไม่จำเป็นต้องปกครองแล้ว ทั่วหล้าคือฉัน ฉันก็คือทั่วหล้า ธุรกิจการงาน ครอบครัว และร่างกาย ล้วนเป็นทั่วหล้าของเรา ทั่วหล้าของเราจะใหญ่เพียงใด ขึ้นอยู่กับขนาดจิตใจของแต่ละคน คำว่าลดน้อย คือเส้นทางที่ฝึกธรรมะ ต้องผ่านกระบวนการลดน้อย และลดน้อยลง คือกระบวนการชำระล้างจุดอุดตัน และแสวงหาสัจธรรม เมื่อมีกระบวนการลดน้อยและลดน้อยลง เราจึงจะสัมผัสถึงทั่วหล้าของการฝึกปฏิบัติได้ คำอำนวยพรอรุณสวัสดิ์ จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ สี่สิบแปด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการอำนวยพรปีใหม่ อยากทำงาน ทำงานจริง ทำงานสำเร็จ จึงสร้างความสำเร็จให้ตนเองได้ ฉันรู้ว่า รู้เพิ่มเมื่อศึกษา และฝึกธรรมะบกพร่องลดน้อย ล้วนเน้นที่วันเวลา เป็นการบอกเราว่า สิ่งสำคัญที่สุดของชีวิต คือการกุมปัจจุบันให้ดี การจมอยู่กับอดีต และรอคอยอนาคต ย่อมทำให้ใช้ชีวิตในปัจจุบันไปโดยเปล่าประโยชน์ ซึ่งปัจจุบันมักเป็นจุดเปลี่ยนระหว่างความสำเร็จกับล้มเหลว ขอเพียงรวบรวมสมาธิไว้ที่ความอยากทำงาน ทุ่มเทพละกำลังไปกับการทำงานจริง และกำหนดเป้าหมายไว้ที่ทำงานสำเร็จ ท้ายที่สุดจึงสร้างความสำเร็จให้ตนเองได้ ฉันรู้ว่ามีแต่เทพเท่านั้นที่จะมีภูมิปัญญา เทพคือจิตวิญญาณของคนเรา กุมจิตใจของตนให้ดี จึงจะกุมปัจจุบันขณะไว้ได้ ภูมิปัญญาและการเข้าใจเต๋า ต้องแสวงหาและพิสูจน์ด้วยตนเอง พลังของการฝึกธรรมะไม่อาจหยิบยืม แย่งชิง หรือซื้อได้ แต่สามารถเข้าใจ สัมผัส และฝึกฝนได้ หากฉันไม่ปิดประตู จักรวาลจะไหลผ่านฉัน หากฉันไม่ปิดกั้น เต๋าที่ยิ่งใหญ่จะโอบกอดฉัน หากฉันวิริยะก้าวหน้าอย่างกล้าหาญ การเติมเต็มในตนเองจะสร้างความสำเร็จให้ฉัน บัดนี้ฉันเตรียมพร้อมแล้ว ฉันขอเปิดรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างเต็มที่ ฉันสัมผัสได้ถึงกายใจรวมเป็นหนึ่ง และฟ้าคนรวมเป็นหนึ่ง ชีวิตของฉันคือพรอันประเสริฐที่ฟ้าประทานมาให้ ฉันได้สัมผัสด้วยตนเองถึงความอุดมสมบูรณ์ ปิติสุข และความรักฉันพี่ฉันน้องที่เหนือธรรมดา ฉันคือความมหัศจรรย์อันล้ำเลิศในบรรดาความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ฉันจะแสดงให้เห็นพลังรัก และพลังสร้างสรรค์อันไร้ขีดจำกัดของตน ฉันจะทำให้ชีวิตเป็นแนวทัศนียภาพอันสวยสดงดงาม ที่สรรสร้างความปรองดองให้กายใจ ครอบครัว ธุรกิจการงาน และสังคม ฉันคู่ควรได้รับการอำนวยพร จากบรรพบุรุษและบุพการี ฉันคู่ควรได้รับคำอำนวยพร จากสวรรค์ที่บันดาลให้ฉัน ทางด้านสุขภาพ ธุรกิจการงาน การศึกษา และความสัมพันธ์ ฉันคู่ควรได้เสพสุขกับความมั่งคั่ง ความสงบสุข อันเป็นสิ่งดีงามทั้งหลายในโลก จงถ่ายทอดความรักไปทั่ว ขอขอบคุณ อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ